เรื่องนี้ไปดูรถอีแตนในแบบที่เราไม่คุ้นเลย
ผมนายสมคิดตันเองสมาชิกเทศบาลตำบลบางงัว มันเกิด วิ่งหมุนไปหมุนมา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่ลานดินแห่งนี้ครับมีม้าพยศตัวหนึ่งวิ่งไม่หยุดเลยครับเฮ้ยมันไม่ใช่ม้าพยศแต่มันเป็นแตนพยศครับรถอีแตนคันเร่งค้างครับก็เลยวิ่งวนไม่หยุดเลยครับ แต่ไอ้ที่ไม่หยุดจริงๆก็คือคนวิ่งตามหลังรถอีแตนเนี่ยแหละครับเพื่อนสงสัยก็ถามครับเฮ้ยเอ็งจะวิ่งทำไมเนี่ยอ่าไม่รู้อ่ะวิ่งไปเรื่อยๆคอยดูจังหวะมันวิ่งอ่ะเฮ้ยเอ็งจะวิ่งทำไมเราเอ็งมาหาทางให้รถมันหยุดอย่างข้าดีกว่าอ่ะไม่รู้อ่ะมันต้องดงต้องดูมันวิ่งอ่ะอย่าให้มันคลาดสายตามันไม่คลาดหรอกมันไม่หนีหรอกมันก็วนวนอยู่ตรงนี้แหละเอ็งจะวิ่งทำไมเนี่ยรถวิ่งก็เวียนหัวพอแล้วนี่เอ็งยังจะวิ่งอีกยิ่งเวียนหัวกันไปใหญ่แล้วเอ็งหยุดสักทีเออรถเปลี่ยนทางแล้วเอ็งไม่วิ่งแล้วใช่ไหมอ่ะใครบอก ว้ายเอ็งยังวิ่งอีกเอ็งบ้าเปล่าเอ็งจะวิ่งตามไปดูอะไรวะ ไม่ได้ต้องตามไว้ก่อนโอ้ยข้าปวดหัวกับเอ็งมากเลยนี่โยนไม้ให้หยุดเลยฮะมันไม่หยุดในเมื่อมันไม่หยุดเราก็วิ่งตามต่อ ยังจะวิ่งอีก นี่เอาจัดการโยนครั้งสุดท้ายแล้วมันต้องหยุดให้ได้ นี่หยุดได้แล้ว อ้าวอ้าวแล้วแล้วแล้วเองหยุดวิ่งทำไม เอ้า รถหยุดข้าก็หยุดเนี่ย เอ็งบ้าหรือเปล่ารถวิ่งแทนที่จะมาช่วยกันทำให้มันหยุดดันวิ่งตามให้มันเกะกะซะอย่างนั้นทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่ได้ไม่ได้ต้องตามดูสุขภาพมัน โอ้โห ไอ้บ้องดูรถมันเพี้ยนวิ่งเองแล้วเนี่ยไอ้คนเนี่ยเพี้ยนกว่าอีกวิ่งตามรถไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามอ่ะอ่ะวิ่งไปเอามันหมุนไปแล้วก็วิ่งตามมัน ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
คันเร่งค้างวิ่งหมุนไปหมุนมาเป็นวงกลมเจ้าของพยายามวิ่งไล่เพื่อให้หยุดแต่ก็ไม่หยุดโยนไม้ไปขวาสามารถหยุดได้
วิ่งตามนะถูกแล้วเผื่อมันหมดแรงก่อนเรา เราก็ชนะไง
ขอขอบคุณคุณสมคิดตันอึงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องรถไถคันเร่งค้าง